โน่ไปไหนครับ
ไปเขาค้อครับ
สบายไหมชอบเลยไหม
ชอบ
เดี๋ยวดู pio บ้าง pio ไปไหนครับ
ไปกับซากา
ชอบไหมครับ
ซากา
โอเค
กำลัง
ตุลูนั่งอยู่ไหนเนี่ย
ไปหาป้าแจ้ครับ
โอ้ยตุลูนั่งสบายใช่ไหมเหมือนนั่งรถไฟเลยนะ ตุลูนั่งดูวิวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมครับ มีเตียงบนรถไฟ รถไฟชื่อว่ารถไฟคเนศครับ
อ๋อ
นี่ดูแล้วไปพูด
ไม่รถไฟป้าแจ้ครับ
โอ้สบายไหมรถไฟป้าแจ้
ได้
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะเมื่อกี้ตุลูหัวกระแทก ห้องน้ำ
เจ็บไหม
แล้ว ก็ป้าแจ้งงแล้วตุลูหัวเราะ
โอเค
แล้วก็มีนกมาดูวิว
เดี๋ยวเจอกัน ใกล้ๆถึงอีกทีใช่ไหมครับป้าแจ้
ครับอีกประมาณ
ไม่ได้จ้ะ
เอาไม่ใจนะ
ไม่ได้
ไม่รู้กี่ชั่วโมง
โนใจมา
เอาเหรอโอ้ไกลมากเลยนะ
อยู่บนเขาใช่ไหมครับ
เอา bye bye หน่อยสิ bye bye หน่อย
แล้วก็ไปหาโมอีใช่ไหมอ้าว บ๊ายบาย
bye bye หน่อย ชู 3 นิ้วหน่อย
บ๊ายบาย
เลย
เอาไม่เอากล้องนี้ครับ
เล
บ๊ายบาย
ย
puno กินอะไรเนี่ย โอ้ย เต็มปาก
ต้องเป็นหมาสวัสดีพี่โย
อันนี้ถ้าบอกว่าอยู่เมืองจีนก็เชื่อแล้วเนี่ย อ้าวกิจกรรมยามฝนตก เท้าใครเข้ามาในวิดีโอหนาวไหมคุณ นี่คือ pio กับเมฆข้างหลังทดาน
มีโซลาร์เซลล์ที่หลังสีด้วยครับ
มีเหรอ อ๋อไฟเอามา ไปเดินทัวร์กันมาเร็ว ได้เดี๋ยวมาลงตรงนี้ก็ได้นะ
โอเคไปหาปู่กับย่าไหม
อ่ะปิดก่อนปิด
เพื่อไปหาปู่กับย่าไหมครับ
ดูข้างหลังนะโอ้โห
นี่
ไปหาปู่กับย่าไหมครับพี่อ้อ
ก็จะลาลานี่หลุดอ่ะ
เสร็จไหม โอ้นี่ล้างเสร็จแล้ว
วาลิตา
ปู่อยู่ไหนครับ ปู่ลืมปิดไฟ
ทำอะไรกันจ๊ะ โอ้ย
วิวสวยครับ
อากาศดีไม่มีลมไป action เวิร์ด เมื่อกี้ถ่ายรูปเลยเดินไม่อยู่นิ่งพอถ่ายวิดีโอเลยยืนนิ่งเลย
ล่าสุดที่เรามาเขาเขียนคนหนึ่ง 20 บาทหรือเปล่าครับ
ก็แจ้
หรือ10 บาทครับ
20
ฉันดูม้าอยู่ไหนครับ
ไม่เอา หวานหน่อยมองกล้องอะไรเนี่ย
หล่นลงมาหัวแตก
ที่นี่ที่ไหนครับ ที่ไหนครับ บอกกับป๊าหน่อย ที่ไหนครับ
จ้าจอ
ที่ไหนครับ
อนุสาวรีย์ครับ
เพชรบูรณ์
ไหนบ้าน puno อยู่ไหน
โอ้ ปู่อยู่ไหนลูก
หากังหันลมไม่เจอ น่าจะอยู่ข้างนู้นทำอะไรตุลู
ตู้รูทำอะไรเหรอตู้รู ตู้รูยืนกอดอก
ห้องนี้ไม่เปียกครับ ข้างนี้เปียกข้างนู้นเปียก
เดี๋ยวนี้มีรถกอล์ฟด้วย
อันนี้ครั้งแรกพี่เอมาที่ไดโนเสาร์เขาค้อครับ
สวัสดีครับ ดูตะกล้องของเรานะคะ
แม่นเหมือนกันนะมันบอกว่าบ่ายโมงฝนจะหยุด
นี่ นักล่าไดโนเสาร์ครับ คนเยอะมากครับ
ฝนนี่มันมาตามเลยที่เลย
โอ้ไดโนเสาร์เต็มเลยครับ มีทุกตัวเลยครับ pio
เราไปดูไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง
โอเคครับไปดูอันใหญ่กัน นี่ครับ เต็มเลยครับ ตอนนี้ฝนตกครับ เริ่มหยุดแล้วครับ เต็มเลยครับ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย ห้ามเข้าครับ
5 เมตรสิบอกว่าปิดแนว
วัน เราจะมาเพราะว่ามาเล่นเมสครับ เมสปิดครับ มีเต็มเลยครับ แต่เมสยังปิดอยู่ครับ นี่ที่นี่ ทุกตัวขยับหมดเลยครับ ทำอะไรครับพี่ก็ทำอะไรอยู่ครับ โย่ ฮัลโหล
ของนี่กับแม่ตีเลยใส่
เมื่อกี้พี่ก็ทำอะไรครับ เมื่อกี้พี่ก็สวัสดีครับเหรอครับ มีเซ็นเซอร์ครับ ไข่ มีไข่ด้วยครับ
มาเล่นกัน
อ้าวสวัสดีเขาเล่นครับ
สวัสดีจ้า
นี่ตัวนี้เซ็นเซอร์เห็นชัดเลยครับ
แต่นี้เป็นข้างเดียว
ตอนนี้ฝนตกเริ่มหนักแล้วนะครับ นี่ T-Rex ครับ เอาขาไปแย่นะครับ เอากลับมาดูตัวเล็ก ตัวเล็กทำอะไรอยู่ครับ เจอเครื่องเล่นล่ะครับ อยู่ในร่มครับ มีเครื่องชุบชุบครับ หยอดเหรียญ10 บาท มีเพนกวินนะครับ
มันแต่ที่
10 บาทเหมือนกันครับ พี่ยอดอยากเล่นเหรอครับ
เปิ้ลจะเอาไหมเหรียญ คนนู้นไม่ยอมเล่น
ดูได้ The Flash เหมือน puno ครับ ก็คือได้ตัวซ้ำๆมาครับวะ มีหุ่น Triceratops แบบ มีแต่เมทัลครับ อ้าวทุกคนบาย
อีตัวนี้โมอี
ทางออกอยู่นี่ นี่ทางออกมีไฟด้วยครับ โอ้มีควันด้วยครับ มีหุ่นเต็มเลยครับ มีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์หินครับ นี่เข้ามา นี่
เห็นไหมเขาระบายสีเห็นไหมสีส้มมาระบาย สีเขียวมาระบายเห็นไหม
โน่ถ่ายข้างหลังบ้างดิ
มีทางออกแล้วสวยมากเลย
มืดมากเลยครับ นี่ ทางออกครับ
นี่อยากให้มัน
ตุลูอยู่ไหนครับ นี่เดินลงมาจากบนนู่น
ดูวันนี้จ้า
อ้าวทำไมไปตรงนู้นน่ะ ต้องมาตรงนี้ ค่ะ
ไหว
อาจจะขึ้นไม่ไหวเหรอ
ด้วยไหว
แล้วเดี๋ยวจะหล่นเดี๋ยวจะหล่นเอาเนี่ย
วันนี้มาด้วยไหว
โดนคนก็คือโดน puno แหละครับ
เอาล้อหน่อยซุ้มล้อหน่อย
ใหญ่
นี่นะครับ มื้อเย็น โอ้ยชน ใครจะกินเส้นมาม่าบ้าง
ทำอะไร
เชฟ puno มิเนียนกางเกงหมดแล้วนะพรุ่งนี้ไม่มีกางเกงใส่แล้วนะคุณอะ
มีกางเกงไดโนเสาร์นะครับ
เอาซื้อมาเหรอ
ไม่ได้ซื้อแต่จากทริปที่แล้วที่บ้าว่าเก็บนะครับ
อันนั้นเสื้อครับ
อ๋อมันเสื้ออย่างเดียว
เป็นไงคุณทำอะไร
ดูที่บอเบอรี่
อันนี้ทำอะไรกัน
หัวติดแล้วหัว
นี่กี่โมงแล้วทำอะไรกันพี่โอตื่นตั้งแต่6 โมงยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหมครับทั้งวัน ไม่ได้นอนเลยใช่ไหม วิ่งทั้งวันไม่ง่วงเลยใช่ไหมระวังระวังระวัง ฮัลโหล อันนี้จากห้องนอน puno นะครับ
เมื่อกี้ป๊าป๊าทำมันตกแล้ว puno ก็เอาขึ้นแล้วมันไม่ยอมออกเนี่ย
ให้มันกินข้าวมาดูข้างหน้าเห็นมันดูข้างหน้า
กำลังเคลียร์มัน หลับแล้ว
มันเหนื่อย
ที่อยู่ความอยู่ทั้งคืน
ไอ้นี่ก็ใกล้ไปเป้ามองไม่เห็นแล้วใกล้ไป
เดี๋ยว
เอาจักรถีมัน ลงไป ลงไป
มันจะคว่ำอีกรอบนึงครับ
โอ้ นี่พี่โอเห็น มันขาวน่าจะเป็นยาแนวมันหลุดออก
ตอน นี้7 โมงไม่รู้7 โมง เลยแต่7 โมงกว่าแล้วครับแล้วก็ กังหันลมก็กำลังหมุนอยู่มีบลูสกายอยู่ตรงนู้น เราอยู่สูงมากบนเขาครับ
เนาะ
ซ่อนไก่ครับพี่โอมากินข้าวเหนียวไหม
แล้วมาไม่เองมา
ไม่เป็นไรกินก่อนแล้วเดินไปดู พี่ puno ป้อนน่ารักไหม ใครมาล้างบาปที่นี่ จำได้ไหม ไปยืนตรงไหนเนี่ยดูดิ
แล้วข้าวหัวเดียว
ป๊าป๊าตอนนี้เราไปเหรออะไร
เออเก่งนี่ ไหนแล้วครั้งที่แล้วร้องไห้ยังไง
แม่
มาม่าป้าป้ายังไงเอาเข้าแถว
ป๊าป๊า
จะได้เห็นป้ายนี้ด้วย
ไม่ทำไปแล้วครับ
หนูยืนตรงนั้นเลย
นี่มาจากไชน่านะ puno
มาเมื่อกี้ puno อุ้มพี่โอ
เข้ามาหนูเข้ามา
เท้าแล้วครับเมื่อกี้น้องอุ้มพี่โอจับเท้าแล้วครับ
มาบุญเข้ามาใกล้หน่อยเข้ามาใกล้
เราจะไปเดินที่เมสครับ บ้านเราอยู่บนนู่น
อย่าถ่ายเยอะนะขี้เกียจตัด
มีป้ายเขียนว่าเขาค้อด้วยครับ ต้องอ้อมไปไกลมากเลย นู่น ต้องไปนู่น ไม่รู้จะกลับมากินข้าวทันหรือเปล่า คนเต็มเลยครับ
ไปนั่งข้างบนกันไหม
ที่จอดรถ โอเค ไปกลับ มองไม่เห็น มาดูวิวกัน
นี่เลี้ยวมาดูวิวกันครับ นี่ แมว
นู่นบ้านเขาค้อเราอยู่นู่น ป้ายเขาเรียนแบบฮอลลีวูดครับ
อ้าวอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่ไหนครับ
ทำอะไรกันอยู่ Jack and Jill ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
กำลังกินแจ็คส์ ไม่ใช่ครับ
แล้วพี่เขาทำอะไรอ่ะ นั่งรอกินเหรอ ระวังทิ่มก็ลูกตานะ อร่อยไหมคุณ
อร่อยครับ
บรรยากาศในรถยามเย็น Jack and Jill Amazing Dinosaur.
เราใส่